กว่า สิบห้า ปีบนความเชื่อที่ว่า รากฐานที่ดีของคนในสังคมจะนำไปสู่ปลายทางที่ดี มูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ขับเคลื่อนภารกิจที่มีเป้าหมายในการสร้างความสุขให้กับชีวิตของคนไทย เกิดภาคีจากทุกภาคส่วนเพื่อร่วมกันเปลี่ยนและสร้างนวัตกรรมสังคมเพื่อเป้าหมายในการยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิต มูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีเจตนารมณ์ที่ยังคงยึดมั่นในการร่วมกันเปลี่ยนเพื่อสร้างความสุข สร้างโอกาส เป็นเพื่อนในยามวิกฤต และสร้างพื้นที่ร่วมกันกับเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน